หรรษาพาเพลินวันนี้พากันมาย่านเสาชิงช้านะคะ แล้วพอเราจอดรถปุ๊บได้กลิ่นหอมๆเลยค่ะ พลาดไม่ได้นะคะสำหรับที่นี่ค่ะ หมูปิ้งสูตรอากงค่ะ เป็นร้านดังเจ้าเก่าย่านเสาชิงช้านะคะ ที่เปิดมานานกว่า หกสิบสาม ปีค่ะ ที่นี่นะคะเขาจะมี เอ่อความ หอมนะคะ และหมูก็นุ่มนะคะ ที่เด็ดของเขาคือน้ำจิ้มค่ะ เขาจะชุบน้ำจิ้มนะคะ แล้วลงไปย่างใหม่นะคะ แล้วก็โรยด้วย เอ่อกระเทียมเจียว แล้วก็พริกไทยค่ะ น้ำจิ้มของเขานะคะ รสจัดจ้านมากนะคะ มีทั้งรสเปรี้ยวนะคะ เค็มหวานลงตัวมากค่ะ และยังมีทอดมันปิ้งนะคะ ก็อร่อยเด็ดนี่ลูกสาวแม่ช้อยชิมให้เลยค่ะ หมูเขานุ่มมากเลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราไปกันที่วัดสุทัศน์เทพวรารามค่ะ ที่นี่นะคะ เอ่อเป็นวัดสุทัศน์ที่เป็นมีพระอุโบสถที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะคะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามนะคะ ที่นี่นะคะเป็นที่ประดิษฐานนะคะ ของพระพุทธตรีโลกเชษฐ์นะคะ พระพุทธรูปปานมางวิชัยนะคะ ซึ่งเป็นพระประธานในพระอุโบสถค่ะ รอบๆนะคะ จะปรากฏให้เห็นจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ที่มีความวิจิตรพิสดารมากเลยนะคะ จุดที่น่าสนใจของพระอุโบสถที่นี่นะคะ ก็คือเกยบนกำแพงแก้วทางทิศเหนือนะคะ แล้วก็ทางทิศใต้ด้านละสี่เกยนะคะ ใช้เป็นที่ประทับเพื่อประกอบพระราชพิธีเกยโปรยทานนะคะ ให้แก่ประชาชนค่ะ แน่นอนที่นี่นะคะ เขาจะมีตำนานคุ้นหูเรื่องของตำนานเปรตวัดสุทัศน์นะคะ ซึ่งไม่เคยมีใครพบเห็นจริงๆนะคะ ซึ่งบางคนก็คิดว่าน่าจะเป็นเงามาจากเสาชิงช้านะคะ ที่นี่นะคะเขาจะมีแบบพิธีนะคะ แบบว่า เอ่อ สวดมนต์เช้าเย็นนะคะ ทุกวันนะคะ ใครที่อยากจะเข้ามาสวดมนต์นะคะ มาสงบจิตใจที่นี่เป็นที่ที่แอปอะ เอ่อ เวลามาทำงานแถวศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะคะ เมื่อก่อนมาประจำนะคะ ก็จะต้องมา ที่วัดสุทัศน์เนี่ยเป็นประจำค่ะ แล้วก็มานั่งสมาธิก่อนที่จะเข้าไปทำงานนะคะ วัดสุทัศน์เนี่ยสร้างมาตั้งแต่สมัยปีพศสองพันห้า เอ่อ สองพันสามร้อยห้าสิบ ถึงสองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเลยนะคะ โดยพระราชทานนามว่าวัดสุทธาวาสนะคะ แล้วก็สร้างวิหารขึ้นเพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระศรีสักยมุนีนะคะ หรือพระโตนะคะ พระพุทธรูปที่สร้างขึ้นสมัยราชวงศ์ของพระร่วงนะคะ หลังจากสิ้นรัชกาลที่หนึ่งนะคะ วัดนี้ก็สร้างมาเรื่อยจนจนมาเสร็จในสมัยรัชกาลที่สามนะคะ และเป็นวัดประจำรัชกาลของรัชกาลที่แปดค่ะ มาค่ะ เสร็จจากวัดสุทัศน์นะคะ เราก็เดินออกมาข้างหน้าเลยนะคะ ที่นี่เป็นตำนานเล่าขานมานานนะคะ และที่นี่มีประวัติยาวนานมากนะคะ ที่อยู่คู่กับกรุงเทพมหานครเรานะคะ เราต้องมาจองที่กันก่อนนะคะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปทานข้าวค่ะ ร้านข้าวร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่แอปทานมาตั้งแต่แอปทำงานแถวนี้นะคะ แล้วก็มาที่ศาลาว่าการบ่อยๆนะคะ มาหาลูกค้าบ่อยๆที่ศาลาว่าการ ที่นี่วัฒนธรรมนะคะ ก็ยังคงอยู่แบบเดิมนะคะ อาหารถึงแม้บรรยากาศรอบๆนะคะ จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะคะ แต่จุดเด่นของเขาคืออาหารค่ะ ที่ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ เขาก็ยังมีต้มสมองหมูนะคะ มีโอ้ของกินเยอะมาก เป็นแบบโบราณโบราณเต็มเลยค่ะ เส่งเซมอี้ร้านเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นร้านเด็ดของของแอปเหมือนกันนะคะ ต้องมาทานประจำนี่ค่ะ ร้านนี้วันนี้เราจะพามากินที่นี่ค่ะ ข้าวหน้าเป็ดนะคะ ข้าวหน้าเป็ดที่นี่เป็ดเขาจะนุ่มมากนะคะ ตัดกับน้ำจิ้มรสเปรี้ยวของเขานะคะ แล้วก็ที่เด็ดสุดคือมะระตุ๋นค่ะแอปมานะแทบจะทานทุกวันเลยที่มาหาลูกค้าที่นี่นะคะ ที่มาหาลูกค้าที่กทมเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะพากันไปเดินไปร้านที่เราจองโต๊ะไว้เมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเราเจอขนมค่ะ ขนมงาทอดนะคะ งาทอด <laughs> งาทอดนะคะ ขนมงาทอดเนี่ยนะคะ ก็จะมี เอ่อ ความหอมของงานะคะ แล้วก็ความกรอบนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยนุ่มนะคะ จะมีทั้งไส้ถั่ว ไส้เผือก ไส้ฟักทอง เลือกเอาเลยค่ะ ลูกละห้าบาทเอง หอมมาก เหมาะกับทานกับน้ำชานะคะ โอ้ หวานน้อยค่ะ และนี่ค่ะ คือไฮไลท์ของวันนี้นะคะ ใครที่มาย่านเสาชิงช้านะคะ ขอแนะนำนะคะว่าต้องมาทานขนมร้านนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยมานะคะ ชื่อบ้านขนมปังขิงนะคะ เป็นขน- เอ่อ บ้านไม้เก่านะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะคะ อยู่ในซอยหลังโบสถ์พราหมณ์นะคะ ที่นี่นะคะ เขาจะมี จะมีเสน่ห์ลวดลายนะคะ แล้วก็วัสดุที่หาชมยากมากนะคะ สไตล์ Gingerbread House นะคะ จนคราวหลังเนี่ยถูกเรียกว่าเรือนไทยสไตล์ฝรั่งนะคะ เขาได้บูรณะบ้านไม้เก่านะคะ สู่ร้านกาแฟกึ่งพิพิธภัณฑ์ ซึ่งมีอายุกว่า หนึ่งร้อยหก ปีค่ะ ที่นี่นะคะ เขาก็สืบทอดกันมานะคะ เอ่อ โดยขุนประเสริฐทะเบียนนะคะ ท่านขันนะคะ เขาก็เป็นผู้สร้างนะคะ แล้วก็เป็นผู้ออกแบบสัญลักษณ์ประจำตัวนะคะ ซึ่งแกะสลักบนไม้วงกลมนะคะ เขียนว่าขันนะคะ เหนือช่องลมประตูและหน้าต่างของตัวบ้าน แอบไปหาให้เจอกันนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ที่นี่เขามีสองโซนนะคะ คือโซน Open Air นะคะ กับโซน Indoor นะคะ เขาเสิร์ฟทั้งขนมไทย ขนมเค้กนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่ม เติมความสดชื่นนะคะ เขาจะมีเซตนะคะ ถ้าเกิดใครมาหลายๆคนนะคะ ก็จะมีเซตชื่อเซตบัวทองนะคะ หรือถ้าใครมาเนี่ยไม่กี่คนนะคะ แล้วอยากทานไม่ทานขนมเป็นเซตก็ได้ค่ะ เขามีขนมเค้กนะคะ เสิร์ฟให้ทุกคนค่ะ แล้วใครที่ชอบลอดช่องนะคะ ไม่ควรพลาดเมนูไอศกรีมกะทิลอดช่องนะคะ เขาจะเสิร์ฟกับน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ทานแล้วหอมชื่นใจมาก มาร้อนๆนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เขาก็มีให้เลือกเยอะแยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ice Signature Coffee นะคะ Ice Mint Macchiato นะคะ หรือว่า นี่ Mint Lime Soda ก็มีนะคะ บรรดาอิตาเลียนโซดาทั้งหลายก็มีนะคะ เซต recommend นะคะ ที่วันนี้เราสั่งก็คือชุดบัวทองนะคะ ชุดบัวทองจะมาเป็นเซตงดงามอร่ามเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ ชาหนึ่งเหยือกนะคะ แล้วขนมอีกนะคะ แปดชิ้นนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ร้านเขาตกแต่งสวยมากค่ะ บรรยากาศดีมากนี่ เห็นไหมคะ จะเป็นเซตชานะคะ เสิร์ฟมาพร้อมกับ dry ice นะคะ ถ่ายรูปสวยเป๊ะปังอลังการงานสร้างมากนะคะ ควรคู่กับร้านเขามากค่ะ และขนมนะคะก็หวานน้อยอร่อยนะคะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ อัพว่าอัพเดาเอานะ อัพไม่แน่ใจนะคะ ไม่ได้ถามทางร้านด้วย แต่ข้าวเหนียวอ่ะเหมือนมาก เหมือนข้าวเหนียวย่านดังแถวเยาวราช เอ้ย แถวเสาชิงช้านี่แหละ วันนี้เราสั่งมานะคะ ก็คือว่าชาสตรอเบอรี่ค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนสาวนะคะ คุณอธิษฐานเสวตวิมลนะคะ ที่มาร่วมทริปของเราในวันนี้นะคะ แล้วก็มาร่วมชิมนะคะ แล้วก็เดินเที่ยวกันจนจบวันเลยนะคะและนี่นะคะก็เป็นขนมที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ นอกจากทานขนมแล้วฝากสบู่มาดามลีดด้วยนะคะ สบู่มาดามลีดเนี่ยมีขายที่ฟูแลนด์ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ตั้งหัวเสงแล้วก็วิลล่ามาร์เก็ตนะคะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเลยค่ะ ของเรามีทั้งหมดนะคะ สามกลิ่นนะคะ กลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ กลิ่นอะไรนะ สมขมิ้นนะคะ แล้วก็กลิ่นเมลอน อ่า แล้วก็ราคาแค่ หกสิบ บาท ลองไปใช้นะคะ ผิวคุณจะค่อยๆขาวขึ้นเนียนขึ้นนะคะ รอยแผลเป็นนะคะ จะค่อยๆหายขึ้น ของเรานะคะ เป็นการรวมกันระหว่างสารสกัดของไทยนะคะ ก็คือขมิ้นชันนะคะ แล้วก็สารสกัดจากฝรั่งเศสนะคะ เรานำเข้าเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นการคอมไบกันอย่างลงตัวที่สุดแล้วค่ะนะคะ คุณจะได้สารสกัดดูแลผิวนะคะ ของไทยนะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื่น วิตามินกลูต้าเนี่ย จากสารสกัดของฝรั่งเศสค่ะ ยังไงอยากให้ลองกันฝากด้วยนะคะ จะซื้อผ่านแพลตฟอร์มก็ได้นะคะ มีทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ เพียงแค่ search คำว่ามาดามลีดนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นสองค่ะที่นี่นะคะ โซนชั้นสองก็จะแบ่งออกเป็นสองโซน โซนเป็น indoor กับ outdoor นะคะ เป็นเขาเรียกชานหน้าพักเรือนพักหน้าด้านหน้านะคะ เขาก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ แล้วก็ด้านในมุมนี้จะเป็นมุมถ่ายรูปที่สวยมากนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับที่จะมาเป็นกลุ่มนะคะ แล้วก็ด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นแบบชานที่นั่งเล่น ถ้าสมมติว่าหน้าฝนแบบนี้หรือหน้าหนาว สวยมาก บรรยากาศดีมากนะคะ จิบชาเบาๆ กินขนมนะคะ หวานน้อยๆ สดชื่นมากค่ะ ไม่ควรพลาดนะคะ สำหรับใครที่มาที่นี่ ใครยังไม่เคยลองมา แนะนำให้มาเลยค่ะรับรองบรรยากาศดีมาก เสร็จแล้วนะคะ เราก็มากันที่โบสถ์พราหมณ์ค่ะ ที่นี่คือเทวสถานโบสถ์พราหมณ์นะคะ ที่นี่เป็นสำนักพราหมณ์พระราชครูในสำนักพระราชวังนะคะ หรือเรียกกันโดยทั่วไปว่าโบสถ์พราหมณ์นะคะ สร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ โดยรัชกาลที่หนึ่งทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นนะคะ เพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาพราหมณ์นะคะ เช่น พิธีโลชิงช้านะคะ ที่เราเคยมีอ่านในประวัติศาสตร์นะคะ พิธีเตรียมพวาย พิธีโกนจุกนะคะ คือสมัยก่อนในเด็กเนี่ยพออายุครบนะคะ ถึงเราไว้จุกกันใช่ไหมคะสมัยก่อน เขาก็จะผู้ชายก็จะมาโกนจุก ผู้หญิงก็มาตัดจุกกันที่นี่ค่ะ เทวสถานเนี่ยมีทั้งสามซุ้มนะคะ ซึ่งประดิษฐานพระ พระเทวรูปนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดเนี่ยสามจุดด้วยกันนะคะ จุดที่หนึ่งเทวสถานพระอิศวรนะคะ จุดที่สองคือพระพิฆเนศนะคะ จุดที่สามคือ พระนารายณ์นะคะ วิธีการไหว้ให้เป๊ะปังนะคะ เขามีวิธีการด้วยนะคะ ลำดับที่หนึ่ง เราต้องไปสักการะพระพิฆเนศก่อน ไปขอพรที่นั่นนะคะ ลำดับที่สอง ไปสักการะพระพรหมนะคะ ที่เทวาลัยพระพรหมนะคะ ลำดับที่สาม ไปสักการะพระนารายณ์ที่เทวสถานพระนารายณ์ ลำดับที่สี่ พระศิวลึงนะคะ ลำดับที่ห้า พระอิศวรนะคะ และลำดับที่ห้านี้มีจุดไคลแม็กซ์อีกจุดหนึ่งที่จะบอกก็คือว่านอกจากเราสักการะเสร็จแล้ว คุณขอพรเสร็จแล้ว รับรองคุณได้ตามนั้นนะคะ เป๊ะปังมากนะคะ ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ บอกเลยว่าศักดิ์สิทธิ์มาก คุณเข้าไปคุณจะรู้สึกของคุณได้เองเลยว่าคุณศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็ ข้างในเราจะเห็นเชือกเชือก เชือกโลชิงช้า เชือกจริงๆที่เขาใช้ในพิธีที่แบบห่างหายไปนานแล้ว เราจะได้เห็นที่นี่ค่ะ แล้วก็เป็นไม้นะคะ ไม้สำหรับการโล้ชิงช้า วางอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ คุณจะเห็นที่นั่นนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วเราจะพาไปเที่ยวอีกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หรรษาพาเพลินลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ